ครับสวัสดีนานาและนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รักและชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ ครับก็มาพบกับไนท์ลำลูกกา Fishing วันนี้ผมมาที่คลองหกคลองหลวง หมายเดิมนะครับผมแต่ว่าคนละจุดครับจุดที่มาครั้งที่แล้ว มีนานามานั่งตกปลาเต็มแล้วนะครับผมก็ไม่มี จุดให้ลงครับผมมีเหยื่อเก่าที่เหลือจากคลิปที่แล้วเหลือมานิดหน่อยนะครับก้นถังนะครับ ครับก็เดี๋ยววันนี้จะผสมรำบ่ม รวมไปเลยนะครับกับเหยื่อเก่าที่เหลือจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ รำบ่มประมาณหนึ่งถุงที่ผมแยกไว้สี่ถุงนะครับ แล้วก็ ขนมปังป่นอันนี้จะมีกากมะพร้าวอยู่แล้วนะครับอีกหนึ่งถุงนะครับ ก็มีลำหนึ่งถุงนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันสักนิดนึงนะครับ เป็นสูตรที่รำบ่มของเราจะแห้งๆหน่อยเวลาใช้งานก็ อาจจะต้องผสมน้ำที่หมายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมหัวอาหารปลากินพืชเก้าเก้าสามสามเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวผสมน้ำที่หมายนิดนึงครับ ครับก็เหมือนเดิมนะครับตะกร้อสองเซนครึ่งดวงดวงเบ็ด ศูนย์จุดแปด ชินุสองตัวนะครับ แล้วก็ปั้นเหยื่อเท่าลูกมะนาวนะครับผม เดี๋ยวปั้นเหยื่อให้ครบแล้วมาลงเบ็ดกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลงเหยื่อชุดแรกกันเลยครับผม แต้มแรก ครับแต้มแรกเป็นปลากระมังนะครับผม เกี่ยวหางเกี่ยวปากด้วยนะครับ ครับมาอีกแต้มนะครับปลากระมังนะครับผม แต้มหนึ่งครับ ครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้ที่มาลงเบ็ดนี่ก็เกือบเกือบบ่ายสามโมงนะครับผม ยังไม่เจอปลานิลนะครับเจอแต่ปลาตะเพียนปลากระมังมีผิดคิวสวายครับแต่เมื่อกี้กล้องมันดับไปนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าปลานิล มันจะอยู่จุด เดิมหมายเดิมที่ผมเคยไปตกแค่นั้นหรือเปล่านะครับเพราะบริเวณนี้ที่ตกมายังไม่เจอปลานิลสักแต้มเลยนะครับ มาติดตามดูติดตามเชียร์กันครับว่าวันนี้จะมีปลานิล สักแต้มไหมครับผมปลาก็ค่อนข้างจะกินห่างเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็เหลืออีกเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามดูติดตามเชียร์กันครับว่าวันนี้จะได้ปลานิล กลับบ้านสักตัวไหมครับผม ครับนานาครับก็ด้านหน้านี้มีเอ่อน่าจะเป็นกิ่งไม้หักโค่นลงมานะครับ เสียชุดตะกั่วตะกร้อ ไปสองชุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะลองขยับหมายไป ช่วงอีกสักประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับผมไปทางช่วงหมายเดิมนะครับ ไม่แน่ใจว่าหมายจะยังว่างอยู่หรือเปล่านะครับ ครับย้ายหมายกันครับ ครับอันนี้ก็เป็นปลาที่ได้จากหมายนี้นะครับผม มีกระมังสามแต้มตะเพียนหนึ่งแต้มสวายหนึ่งแต้มนะครับก็เดี๋ยวลองขยับไป อีกหมายหนึ่ง เผื่อจะได้ปลานิลสักแต้มหนึ่งนะครับผม มีเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ครับก็นะนะครับตอนนี้ผมขยับมาอีกหมายหนึ่งแล้วครับก็ไม่ไกลกันมากนะครับประมาณสี่ร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งคันเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลงเหยื่อชุดแรกกับ จุดที่ย้ายหมายมานะครับผม อืมครับท่านผู้ชมครับ ย้ายมาหมายใหม่ปลาก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงนิดๆนะครับก็เดี๋ยวจะดูอีกสักครึ่งชั่วโมงครับ ก็อาจจะเก็บของกลับบ้านเลยครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ครับเดี๋ยวก็มาติดตามดูติดตามเชียร์กันครับว่าจะมีแต้มบ้างหรือเปล่านะครับกับหมายใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาได้ประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ยังไม่มียังไม่ได้แต้มเพิ่มนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อ ชุดหนึ่ง แล้วก็รอเหยื่อหมดก็เก็บของกลับบ้านครับประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ครับก็ตอนนี้ลงเหยื่อชุดสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอสักสิบห้านาทีก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังรอดแห้วอยู่ครับวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งแล้วนะครับ วันนี้ปลาเงียบมากครับกินห่างตัวมากครับผม เมื่อกี้ตอนผมขับรถผ่านมาตรงช่วงแรกที่ไปลงจุดแรกนะครับ ขับรถผ่านก็ทักทายนานา นานาก็บอกว่ามาตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงบ้าง ก็ได้แค่สามสี่แต้มไม่ได้เยอะครับผม แต่เราเรามาก็ประมาณสามโมงแล้วก็ยังพอได้แต้มได้กับข้าวอยู่ครับผมก็ยังรอดแห้ว ครับผมมาที่คลองหกคลองหลวงครั้งนี้ก็คือมาเช็คหมายด้วยนะครับแล้วก็ จะมาเทส เหยื่อรำบ่มด้วยนะครับ แต่ขับรถผ่านนะนะ ที่นั่งตกระหว่างทางที่ขับรถผ่านมานะเขาก็บอกว่าวันนี้ปลาไม่เข้าเลยนะครับ ได้สามสี่แต้มบ้าง มาตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงได้ห้าหกแต้มบ้างก็ไม่มีปลานิลนะครับก็ได้แต่ปลาตะเพียนปลากระมังหรือจะเป็นเพราะว่าครั้งคลิปที่แล้วที่ผมมาที่คลองหกคลองหลวง หมายแตกไปแล้วนะครับผมตอนนั้น น้าๆมาตกปลาเยอะมากผมขับผ่านมาแต่ก็ไม่ได้แวะทักทายนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวรออีกประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวจะเก็บเบ็ดแล้วครับผมครับท่านผู้ชมครับก็ ย้ายมาจุดใหม่ก็ไม่ได้แต้มเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวจะเก็บอุปกรณ์เลยดีกว่าครับผม ครับนานาครับเก็บเบ็ด จะเสร็จอยู่แล้วนะครับ ได้ปลานิลมาส่งท้ายหนึ่งแต้มนะครับไซส์สวยเลยครับผม สุดยอดครับเหยื่อรำบ่ม กะทิเคี่ยวนะครับผมไซส์สวยเลยครับผม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงตรงนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูผลงานที่ได้กันนะครับ เกือบจะไม่ได้ปลานิลแล้วนะครับมีส่งท้ายตอนที่เก็บอุปกรณ์เก็บคันเบ็ด ก็ได้มาหนึ่งแต้มไซส์สวยเลยนะครับ มาดูผลงานกันครับผม ครับ ครับก็วันนี้ก็ได้เท่านี้นะครับผมกับเวลาสองชั่วโมงนะครับ เกือบจะไม่ได้ปลานิลแล้วนะครับผมก็มีมีปลากระมังสามแต้มตะเพียนหนึ่งแต้ม สวายหนึ่งแต้ม มีปลานิลส่งท้ายช่วงเก็บอุปกรณ์จะกลับแล้วนะครับผมหนึ่งแต้มนะครับไซส์สวยเลยครับ นะครับ ไซส์สวยเลยครับผม ครับปลาที่นี่ช่วงบ่ายๆเย็นมาเนี่ยปลาน่าจะเงียบครับผมมาก็ช่วงบ่ายสามโมงนะครับ แต่ก็ยังพอมีตัวให้ได้วัดมั่งครับ ถ้ามาช่วงเช้าแปดโมงกว่าถึงเที่ยงเนี่ยผมว่าปลาน่าจะกินดีกว่านี้น่าจะมีแต้มเยอะกว่านี้นะครับครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ครับหมายตรงนี้ก็เป็นหมายจุดเดิมเลยนะครับผมที่ผมลงพิกัดเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ที่มาคลองหลวงนะครับผม ก็นานา ที่มาตกกันก็ผมก็เห็นว่ามานั่งกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับตอนผมผ่านมา แต่นานาเขาก็ดูแลความสะอาดเก็บ ขยะของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับผมสะอาดอยู่เหมือนเดิมนะครับมีขยะบ้างเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บให้นะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้กับเวลาสองชั่วโมงนะครับ เหยื่อรำบ่มกะทิเคี่ยวนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ